อือหือ อือหือ <laughs> นานๆ จะได้เห็นนุ่มนิ่มในโมเมนต์นี้ อะไรอีก บีหนึ่ง เอาไปไปจุ๊บแนนไป จุ๊บแนน จุ๊บแนนซะก่อนที่พี่เตี้ยมจะลงมา อืม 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 <laughs> อร่อยไหมนุ่มนิ่ม เอ้ย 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 <laughs> หมดกัน บีหนึ่งมาทำลายบรรยากาศหมดกันเลยใช่ไหมนุ่มนิ่ม กำลังฟิน อ่ะจุ๊บใหม่ จุ๊บใหม่ เอ๊ะ นิ่ม จุ๊บใหม่เร็ว โอ้ น่าสงสาร อ่ะ จุ๊บใหม่ จุ๊บใหม่ จุ๊บซะก่อนที่พี่เตี้ยมจะมา พี่เตี้ยมไปไหนแล้วอะ พ่อพี่เตี้ยมอยู่หลังบ้านไหม
ไม่รู้มืดมืดตึ๊บ
ไม่เปิดไฟอ่ะ ลูกอยู่หลังบ้านนั้น เปิดไฟหน่อยแล เร็ว เปิดไฟ